ในกรณีที่ paper jam คือ ทำความสะอาดยังไงก็ยังขึ้น jam paper paper jam นะครับ มันก็จะขึ้นบอก ให้เราขยับหัวหมึก หัวพิมพ์นะครับ เลยขอบมานิดหนึ่ง มันจะเป็นจังหวะนะครับ ถ้าหัวหมึก มันไม่ตรงล็อกมันก็จะขึ้น paper jam jam paper ให้สแกนเข้าเครื่อง PC อย่างเดียวนะครับ ต้องหาล็อกตอนในกรณีที่มันเป็นมันจะมีล็อกนะครับ อันนี้คือในกรณีของเครื่องนี้นะครับ หลังจากที่ทำตามขั้นตอนดึงกระดาษหรือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังมีปัญหา นะมันจะมีล็อกนะอาจจะเป็นกรณีที่ กระดาษติดนะครับ หัวหมึกก็อาจจะอยู่ติดกับกระดาษแล้วเราก็ดึง นะครับ มันก็กลับไม่ลงล็อกของมันนะครับ ในกรณีนี้ตัวนี้นะครับก็คือหัวเนี้ยนะครับไม่ลงล็อก นะ มันจะมีล็อกนะครับ จังหวะของมันผมก็ไม่ทราบนะในกรณีนี้คือทำครั้งแรกทำความสะอาดแล้วก็ยังใช้ได้นะ พิมพ์ได้แค่กระดาษ2แผ่นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทำยังไงก็เหมือนเดิมก็เลยมาขยับที่หัวนะครับ มาดูที่หัวพิมพ์มันไม่ลงล็อก ในกรณีที่กระดาษติดกับหัว พิมพ์นะครับ แล้วก็มีการดึงกระดาษอย่างแรงนะครับ